กลับเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับกับห้องข่าวสุดสัปดาห์ครับท่านผู้ชมครับประเด็นเรื่องของกำไรปตทเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าสังคมมีการหยิบยกประเด็นนี้เนี่ยมาพูดถึงกันเยอะมาก แล้วกรณีศึกษาล่าสุดจากกรณีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อนศรีนครินทร์อ้างว่าทางกฟผ.มีปัญหาในเรื่องของการจัดส่งแก๊สจากแหล่งไดยนาจากประเทศพม่าเกิดขึ้นมาเนี่ยคำถามเหล่านี้มันโยงไปถึงเรื่องของการจัดหาเรื่องของพลังงานการบริหารการจัดการพลังงานในอนาคตเพราะวันนี้ถ้าไปดูบทบาทของกฟผ.ยอมรับนะครับว่ากฟผ.นั้นใช้ก๊าซในการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปตท.เองเป็นตัวรับผิดชอบในเรื่องของการขนส่งก๊าซเนี่ยความรับผิดชอบนี้มันก็เป็นคำถามเกิดขึ้นมาผมเอาประเด็นสองประเด็นเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องของกำไรของปตท.กับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของพลังงานของปตท.ในอนาคตนั้นถามคุณมนูญครับมองเรื่องนี้ไงครับท่านครับ
ครับกำไรปตท.ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าธุรกิจของปตท.เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย
ครับ
มีทั้งการขุดเจาะน้ำมันมีทั้งการกลั่นน้ำมันมีทั้งธุรกิจเปโตรเคมี
ครับ
มีทั้งธุรกิจการตลาดมีทั้งธุรกิจโรงกลั่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเอาธุรกิจทั้งหมดมารวมกันเป็นกำไรของปตท.เนี่ย
ครับ อืม
ก็แน่นอนมันก็ทำให้ดูว่ามันสูง
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูเฉพาะแต่ละธุรกิจเนี่ย
ครับ
เราจะพบว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมันก็มี ความหลากหลายในเรื่องของกำไรและธุรกิจที่มีกำไรน้อยที่สุดเนี่ยก็คือธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน
ครับ
นะครับธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่มีกำไร
อืม
แล้วก็บางปีเนี่ยขาดทุนซะด้วยซ้ำแต่ธุรกิจที่ทำกำไรให้กับปตท.มากๆเนี่ยโดยเฉพาะปี ห้าสิบ
ครับ
ที่ว่ากำไรถึงหนึ่งแสนล้านเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือธุรกิจก๊าซธรรมชาติ
ฮะ อืม
กับธุรกิจเปโตรเคมีกับธุรกิจการขุดเจาะน้ำมัน
ครับ
เพราะว่าราคาน้ำมันมันปรับสูงขึ้น
ครับ
คือราคาน้ำมันเนี่ยมันเหมือนกับส้มหล่นน่ะ
อืม
คือถ้าเวลาน้ำมันมันขึ้นจากเจ็ดสิบเหรียญแปดสิบเหรียญไปเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญ
ครับ
แน่นอนราคาน้ำมันมันก็คล้ายๆว่ามันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
เฉยๆโดยไม่ได้ลงทุนอะไร
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงสูง
อืม
ว่าถ้าเผื่อราคาน้ำมันมันหล่น
อืม
จากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดลงมาเหลือสามสิบเหรียญก็ขาดทุนซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้ผลกำไรของปตท.ในปีห้าสิบเอ็ด
ครับ อืม
คือปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
หล่นลงมาเหลือ ห้าหมื่น กว่าล้าน
ครับ
นะครับก็เพราะว่าไปขาดทุนในเรื่องของสต็อกน้ำมันแต่ปีห้าสิบเนี่ยใช่ห้าสิบนี่ประมาณ
อืม
เก้าหมื่น ล้านไม่ถึงแสนล้านนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของกำไรปตท.นะครับส่วนในเรื่องของการจัดส่งก๊าซ
ฮะ ครับ อืม
ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
อืม
ก็ผมถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือน
อืม
เป็นสัญญาณเตือนว่าขณะนี้เนี่ย มันวิกฤตแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าเราใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากจนเกินไป
อืม
เป็นเชื้อเพลิงชนิดเดียว
ครับ
ที่เราไปพึ่งพาในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยถึง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ประเทศที่เขามีแหล่งก๊าซธรรมชาติใหญ่กว่าประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
อย่างเช่นมาเลเซียเนี่ยเขามีแหล่งสำรองก๊าซธรรมชาติเนี่ยมากกว่าไทยอีกนะ
อืม ก็ยังหลากหลายที่ใช้พลังงาน
เขาใช้ก๊าซในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
แล้วเขาก็ไปนำเข้าถ่านหิน
ครับ
ถ่านหินคุณภาพดีนะ
ครับ
จากออสเตรเลียจากอินโดนีเซียมา
ครับ
มาผลิตไฟฟ้าแทน
ฮะ
แล้วเขาก็เอาก๊าซธรรมชาติของเขาเนี่ยที่มีมูลค่าสูงกว่าถ่านหินเนี่ย
อืม
ส่งออกไปขายต่างประเทศ
อืม
เอาเงินตราต่างประเทศมาแล้วก็ไปซื้อถ่านหินมาใช้ผลิตไฟฟ้า
ครับ
อันนั้นก็คือสิ่งที่เขาทำอยู่
ครับ
แต่ประเทศไทยเราเนี่ยใช้ก๊าซธรรมชาติซึ่งเรามีน้อยกว่าเขาเนี่ยนะครับ
อืม
ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิต
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงมากเป็นเรื่องที่อันตรายมาก
ครับ
เพราะว่าเราขณะนี้เนี่ยเราเอาความมั่นคงด้านไฟฟ้าเนี่ยไปผูกไว้กับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
เราไปซื้อก๊าซจากพม่า
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ของปริมาณการใช้ก๊าซทั้งหมดในประเทศ
อืม
เราซื้อก๊าซจากแหล่ง เจ ดี เอ เอากาละไม่เป็นไร
ครับ
จี ดี เอ ก็ยังมีคนไทย
ฮะ
อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับก็ยังพอไว้ใจได้
ครับ อืม
แต่ต่อไปเนี่ยเราต้องไปซื้อก๊าซจากอินโดนีเซีย
ครับ
เพราะว่าก๊าซธรรมชาติเราจะไม่พอใช้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลัง
อืม
เอาความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ยไปผูกพันกับสินกับพลังงานเพียงชนิดเดียว
อืม ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ยอมรับโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม ครับ
เราไม่ยอมรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ใช่ครับ
เนี่ยเราก็ต้องใช้ก๊าซต่อไป
อืม
นะครับอันนั้นก็คือความเสี่ยง
ครับ
ความเสี่ยงอันที่สองนอกจากคุณไปพึ่งพาพลังงานชนิดเดียวแล้วเนี่ยนะ
อืม
คุณยังไปพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม
เราไปพึ่งพาพม่าไปพึ่งพามาเลเซียไปพึ่งพาอินโดนีเซีย
พม่า ครับ ครับ
แล้วกำลังไปสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
อืม
ในพม่าในลาว
ลาว อืม
นั้นต่อไปคุณก็ต้องซื้อไฟฟ้าจากพม่าซื้อไฟฟ้าจากลาว
ครับ
อันนี้ก็ยิ่งยิ่งยิ่งมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังมองว่าถ้าเราไม่แก้ไขปัญหานี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อเศรษฐกิจมันกลับฟื้นมา
ครับ อืม
แล้วอัตราการใช้ไฟฟ้ามันเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างในอดีตเนี่ย
โอกาสจะเกิดไฟฟ้าดับก็เป็นไปได้
แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
คุณรสนามองไงครับกับบทบาทของปตทในขณะนี้มันมีคำถามตามมาอย่างกรณีศึกษาล่าสุดของเรื่องของกฟผมองเรื่องนี้ไงฮะ
ทีนี้คิดว่าในส่วนของกรณีเรื่องไฟดับเลยเนี่ยนะที่แก๊สหายไปสามแหล่ง
ครับ ครับหายไปครับ
แต่ว่าก็ต้องถามว่าใครรับผิดชอบปตทหรือกระทรวงพลังงาน
อืม อืม
คือตอนนี้ปตทเงียบเลยนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบกระทรวงพลังงานรีบเสนอหน้ามาเลยจะเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
แต่ที่จริงต้องบอกว่าปตทเนี่ยผูกขาดขายก๊าซทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับกฟผ
ครับ
คือกฟผใช้ก๊าซ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปั่นไฟ
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เอาจากปตท
อืม อืม
เมื่อเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะจัดการนี้ยังไงนี่คิดว่านี่เป็นคำถามนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็นี้เองก็คิดว่าถึงแม้จะบอกว่าปตทเนี่ยมี กิจกรรมหลายหลากหลายนะคะแต่จริงๆแล้วส่วนที่ได้กำไรสุดก็เห็นอยู่แล้วนะเรื่องก๊าซ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ก๊าซเนี่ยของปตทนี่ ผูกขาดร้อยเปอร์เซ็นต์นี้คิดว่านี่ก็เป็นคำถาม
ครับ
หลายอันนะคะผลกำไรของเขา
ฮะ อืม
ทีนี้ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์
ฮะเชิญครับ
วันที่สิบกันยายนที่วุฒิสภานะคะห้องรับรองหนึ่งสอง
อืม ครับ ครับ
กรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาล
ครับ
จะจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องก๊าซ แอล พี จี
อ๋อ
นะคะซึ่งเป็นตอนที่สองต่อจากเรื่องโครงสร้างราคาน้ำมัน
ครับ
เรามีเอกสารแจกนะคะใครที่สนใจ
อืม ครับ
เดี๋ยวที่จริงเอกสารนี้ต้องการเผยแพร่เพื่อให้รู้จักถึง เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
พลังงานอืม
เพราะว่าเราทำงานศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ธรรมาภิบาลในโลกพลังงาน
ครับ
ซึ่งอันนี้พยายามทำเป็นการ์ตูนให้ง่ายๆให้ประชาชนได้เรียนรู้
อืม อืม
ก็ใครสนใจขอไปได้ที่วุฒิสภานะคะ
ครับฮะก็วันที่สิบกันยายนนี้นะท่านผู้ชมครับคนนอกเข้าไปฟังได้ไหมฮะ
โอ้เชิญเลยค่ะนี่ไม่งั้นจะประชาสัมพันธ์เหรอ
เชิญเลยฮะ ครับเชิญนะท่านผู้ชมครับผมไปที่คำถามท่านผู้ชมเลยนะฮะคำถามท่านผู้ชมเข้ามาเยอะเวลากระชั้นเข้ามาแล้วนะครับ คำถามแรกนะครับจากชลบุรีครับอยากทราบว่าบริษัทน้ำมันได้กำไรเป็นแสนล้านมันเป็นการขูดรีดประชาชนหรือไม่อาจารย์มนูญครับ
ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับคือกำไรแสนล้านนี่มันมาจากธุรกิจที่หลากหลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปมองในแง่ว่ากำไรมันสูงเกินไปเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันมาจากธุรกิจอะไร
ครับ
นะครับถ้ามาจากธุรกิจก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นการผูกขาด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณรสนาว่า
ฮะ
มันก็อาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่ากิจการที่มันผูกขาดเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะสร้างผลกำไรมากมายนัก
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้ามันมาจากกิจการซึ่งไม่ใช่เป็นการผูกขาด
ฮะ
มันก็ต้องดูว่าในแต่ละปีเนี่ย
อืม
กำไรมันเป็นอย่างนั้นทุกปีหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ครับสามคุณรสนานะครับมีมาอยู่สองประเด็นจากพันโททวีจังหวัดสระบุรีครับถามคุณรสนาอยากให้ปตท.กลับมาเป็นของประชาชนเหมือนเดิมจะได้หรือไม่จากสมุทรปราการครับเมื่อไหร่คนไทยจะซื้อหุ้นปตท.กลับคืนมาได้ครับเชิญครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องนโยบายรัฐบาล
ครับ
นะคะคง ความต้องการของประชาชนอะไรก็ตามคือดิฉันเองก็ไม่อยากจะไปพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดหุ้นลงเดี๋ยวจะมาโทษดิฉัน
วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์ตลาดหุ้นลง
คือดิฉันเองก็คิดว่าจริงๆรัฐบาลก็ควรจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้ดี
อืม
ว่าพลังงานนั้นเนี่ย คืออย่างน้อยเนี่ยดิฉันเองก็เคยคิดหวังเหมือนกันนะกำไรมากมากขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของรัฐบาล
ครับ อืม ครับ
คุณจะได้ไม่ต้องไปกู้
อ่า
นะมันก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเวลานี้เนี่ยคนอาจจะไม่รู้เลยนะฮะไอ้เงินกู้สี่แสนล้านของเขาเนี่ย
ครับ อืม อืม
มีเงินถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้า ล้าน
อืม
ที่เอาไปสนับสนุนปตท.
ครับ
ในโครงการไทยเข้มแข็ง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันยังมีความรู้สึกสงสัยว่ามันเหมาะสมมาเนี่ย
อืม
รัฐบาลทำไมต้องไปลงทุนเรากู้เงินเป็นหนี้สาธารณะ
อืม อืม
แล้วไปช่วยปตท.ในเรื่องสร้างเอ่ออะไรนะ
ฮะ
โรงแยกก๊าซ
ครับ
ไอ้ปั๊มเปิมอะไรต่อมีอะไรทั้งหลายเนี่ยเอ๊ะดิฉันคิดว่าปตท.เราก็ถือหุ้นแค่
ครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ฮะ
รัฐบาลทำไมต้องไปกู้เงินหนึ่งในสี่นะคะ
ครับ
ของสี่แสนล้านเนี่ยไปสนับสนุนปตท.
อืม
ปตท.ก็ออกหุ้นกู้ไปสิใครๆก็อยากจะซื้อทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ทำไมเราต้องไป ไปช่วยแบกรับถ้าแบกรับอย่างนี้ดิฉันตั้งคำถามไง
อ่า
วันนั้นกับรัฐมนตรีไม่กล้าตอบเลย
ครับ
ว่าถ้าอย่างนั้นสู้ไปกู้มาซื้อคืนไม่ดีกว่าหรือ
ครับ
รัฐมนตรีเงียบไปเลยไม่กล้าพูดเลยแล้วก็จนจบการอภิปรายก็ไม่ยอมตอบดิฉันนะคะ
อืม <laughs> ครับขอคำถามไม่เวลาไม่พอเลยนะครับผมขออนุญาตอ่านคำถามที่เหลืออยู่กันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับจากจังหวัดระยองครับก๊าซ แอล พี จี ที่นำเข้าจากต่างประเทศทำไมถึงมีส่งออกไปขายตกลงบ้านเราไม่พอใช้ใช่หรือไม่จากดินแดงเข้าใจผู้เข้าร่วมดำเนินการทั้งคู่นะครับแต่ไม่อยากให้น้ำ